ครับวันนี้จะเซอร์ไพรส์ป้าไข่อีกหนึ่งรอบนี่เราจะเซอร์ไพรส์ด้วยของน่ารักน่ารักนี่
น้ำตาเลนน้ำตาลได้เลย
วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์ป้าไข่นะครับทุกคนวันนี้ดิวเพิ่งมาถึงบ้านนะครับสีเซอร์ไพรส์ป้าไข่เด้อพี่น้อง
เจ้านั่นน่ะโตเจ้าน่ะ
เฮ็ดอย่างนี้ป้าไข่อุ้ย
ค่ะ
ป๊าดเอาข่าวใช้หวดเอาเจียนอุ่นบ่
จ้า
สีอุ่นบ่
ป้าไปอุ่นข้าวเด้อ
เออหลายๆคนคิดฮอดป้าไข่พี่น้องนี่หลายคนคิดถึงป้าไข่วันนี้วันแม่วันแม่
วันแม่ค่ะ
มือมือมือฮือวันนี้วันที่สิบนะเนาะ
วันนี้วันที่สิบค่ะ
วันนี้วันที่สิบสิบ
สิบ
วันแม่วันที่สิบสอง
สิบสอง
มีของขวัญมาให้คุณแม่เอ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อ ยิ้มอีกแล้วเส้นนั่นมันน้อยไป
ไหน
เออ
เส้น
มันน้อยไป
เอาเอา
มันน้อยอยู่ติ
เอ
เอา
อ
เออ
เอา
เอาจังไหนล่ะ
ตายแล้วคอย
เส้นนะอ่ะนาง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 โซฟาก่อน
เออ นางต้องมีแฮงก่อน
นางนางเสามีแหงก่อนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อสิว่า
นางเสามีแหงก่อนนี่หลานเพิ่งมาฮอดพี่น้อง
เออหัวจะมาฮอด
หลานหัวตะมาฮอดบ้านฮอดซอง
อ่า
เส้นนั่นมันน้อยกันเลยเอาเส้นนี้มาให้
เสียนั่นมันน้อย
อ่า
มันบ่น้อยเด้อ
เอาเบิ่งผู้เดียวก่อนบอ
เปิดได้ปะเอ
หืม
อ
อันเวลาเปิดอันเส้นเอ็นคือขึ้นว่ะ
ตื่นเต้นไงหนวด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว
เส้นนั้น
เอาไปใส่ออกงาน
จะเจือ
ข้อไปหาข้อดี
อย่างก่อนปากใครบอกว่าขอก่อยหักหมดยี่สิบบาทหนึ่งเด้อล่ะ
ใส่เบิ่งกันนะเอาหามือมาด้วยนะเพื่อนจ้า
มากบ่มากบ่
มากมากหลาย
หนักบ่เนี่ย
มากหลาย
อาการเป็นจังได
มันหนักบ่
นัก
อาเก่งเก่งคออยู่ตอนนี้
เอาอวยพรให้หลานเนี่ยอวยพรให้หลานเนี่ย
ขอให้เจ้าอยู่ดีแม่สุขภาพแข็งแรง
อืม
ทำมาค้าขายก็ให้ขายได้ขายดีให้ตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มพ่อตุ้มแม่ตุ้มลูกตุ้มหลาน
อื
ตุ้มปู่ตุ้มัย่าตุ้มแม่ป้าน้ำพร้อม
มคร บ
เออ
วันนี้มาหาป้าไข่แล้วนะครับได้ไปแล้วของขวัญวันแม่ปื
จับ๊
ดไว้ใส่ออกงานเอาไปใส่ออกงาน
มือ
แม่นใส่ออกงาน
บ่ได้มันใหญ่โพด
<laughs> คลิปน่ารักน่ารักนะครับจากน้องดิวกลับบ้านมานะครับพอกันไหมเด้อพี่น้องนะครับป้าไข่ทักทายบ๊ายบายครับ
บายบา ย